ครั้นท่านกัสสปะอุปสมบทแล้วไม่นานหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียว นี่แหละอาตมาคาคอ นะท่านแปลโดยพยัญชนะมาเอกานิกบกอยู่แต่ผู้เดียวเนี่ย ทั้งที่แปลว่าโดยส่วนตนนะ โดยตนเองเนี่ย เอกาเอโกนี่หลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียว การว่าหลีกออกหรือเว้นออกเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเอาร่างกายหนี อาตมาก็เอาหลายสูตรที่ยืนยันว่าการหลีกออก การไม่มีเพื่อนอยู่แต่ผู้เดียวไม่มีสหายเป็นเพื่อนสองเลยเนี่ยมันหมายถึงกิเลสหมดไป หมายถึงไม่มีตัณหาเป็นเพื่อนสอง ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่ หนีเอาตัวร่างกายเข้าไปอยู่แต่ผู้เดียวเลย ถ้าหนีไปอยู่แต่ผู้เดียวศาสนาพุทธก็ไม่มีมิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีไม่มีสงฆ์ ไม่มีคณะ ศาสนาพุทธเป็นสงฆ์นะเป็นคณะสงฆ์นะ ไม่ใช่ศาสนาปลีกเดียวนะ เป็นศาสนาสังคม อันนี้ก็ขัดแย้งกับที่ท่านได้เอียงไปข้างตรงเป็นพระป่าในสมัยโบราณแล้ว ก็เหมือนพระเจ้าที่หลงผิดไปตามโลกเขานิยมออกป่าแต่ผู้เดียวนั่นแหละ6 ปีที่ไปผิดอยู่ในป่า6 ปีนั่นแหละ คือค่านิยมอันนั้นเดี๋ยวนี้มันกลับมาหาอันนี้มาเดี๋ยวนี้แล้ว สมัยพระเจ้าก็แก้ไขได้ส่วนผู้ที่ยังหลงผิดอยู่กับลัทธิอื่นเขาก็ออกป่าไป แต่ยังมีมากอยู่นะ ทุกวันนี้ก็ยังมีมาก เหมือนทุกวันนี้เนี่ยพระผู้ที่จะมาเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเข้าใจการหลีกออกอยู่แต่ผู้เดียว หรือไม่มีสหายไม่มีเพื่อนสองเนี่ยจนกระทั่งกลายเป็นเอโกเนี่ย น้อย น้อย นอกนั้นก็เอาแต่แบบนั้นนะ หลีกออกจากหมู่แต่ผู้เดียวท่านแปลมาจากเอโกวูปกโท นะเอโกวูปกโทหลีกออก วูปกะนะวูปกถะเนี่ย มันก็มาจากรากศัพท์คำว่าวุฒานนั่นแหละหลีกออกเว้นไปพ้นไป ออกหรือแปลว่าออกวุฒานนะออกจากฌานออกจากสมาธิอย่างนี้เป็นต้นล่วงพ้นออกมาวุฒาน นะหลีกออกคือหลุดพ้นออกมาแล้ว ได้ หนึ่งเลยเอโกแปลว่ายอดแปลว่าหนึ่งเลยนะ หลีกออกจากผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีจิตใจแน่วแน่ไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ซึ่งกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ และมีผัสสะมีอะไรเข้าใจดูด้วยนะปัญญายิ่งเองเข้าถึงอยู่มีรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี ก็ท่านกัสสปะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนอรหันต์ทั้งหลาย นี่คือประวัติของพระมหากัสสปะฟังธรรมพระเจ้าเท่านี้ก็ มาบวชแล้วก็บรรลุก็ปฏิบัติแล้วก็บรรลุ นะ